สวัสดีครับวันนี้ผมคุณหมออเล็กซ์นะครับผมพอดีผมเพิ่งทำเลเซอร์มาหน้าเลยแดงหน่อยเนาะครับผมมาพบกับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเมย์
น้องเมย์เนาะคือน้องเมย์ทำอะไรไป
เสริมหน้าอกค่ะ
เสริมหน้าอกครับเสริมหน้าอกสองกล้องไม่มีสาย drain ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนั้นน้องเมย์ใช้ตัว300 cc Mentor เนาะ
ใช่ mentor ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม ว่าตอนนั้นเนี่ย ผ่าตัดเสร็จเป็นยังไงดีกว่า
หลังจากผ่าตัดเสร็จไปนะคะไม่มีอาการบวมหรือว่าไม่มีรอยช้ำเลยค่ะประมาณพักฟื้นประมาณ2วันก็สามารถ ใช้ชีวิตปกติได้เลยวันแค่วันค่ะ
ครับ
วันวันสองวันแค่นั้น
ครับแต่ถามว่าหลังตอนนี้นิ่มไหม
ตอนนี้เนียนมากค่ะไม่โป๊ะเลย
ไม่โพเนาะดูเป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่ดูเป็นธรรมชาติทรงคล้อยแล้วก็สัมผัสนิ่มค่ะ
ครับตัดสินใจถูก
ถูกมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงส่วนมากเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นธรรมดาผ่าตัดเนี่ยคงก็ต้องกังวลเรื่องแผลเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้แผลเป็นยังไงครับผม
แผลค่อนข้างที่จะไม่เป็นรอยแผลเป็นนะคะอาจจะมีแบบรอยนิดๆแต่คุณหมอใจดีมากเลเซอร์ให้ฟรีด้วยค่ะ
ผมก็ดูแลคือทำสันเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำเป็นคำหนึ่งคือต้องไม่ใช่โป๊ะเนาะ
ใช่
รู้หมดโอ้โหบางคนเนี่ยจมูกแบบพุ่งมาแบบพินอคคิโอเลยหรือนมแบบเป็นก้อนแข็งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เนาะเราต้องให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าธรรมชาติที่สุดนะครับ
ใช่ ค่ะ
ในส่วนของแผลมีได้แต่ผมก็ดูแลให้นะครับแล้วก็ของน้องเมย์แทบจะไม่มีเนาะโดยปกติเนี่ยการทำเนี่ยมันไม่ใช่เราทำเสร็จแล้วเราทิ้งเขาเลย
ใช่
มันจะต้องมีการ follow up อยู่เรื่อยๆประมาณปีนึงเนาะ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเราก็อาจจะเข้ามาดูบ้างนะครับ ก็การผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตแต่ปัญหาของการผ่าตัดมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต อันนี้เข้าใจเนาะ
ค่ะ
นะฮะถ้าเราผ่าตัดผิดพลาดเนี่ยมันอยู่กับเรา มันอยู่กับคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นการทำพวกนี้ก็ต้องเลือกดีๆนิดนึงว่า ถ้าเราทำอะไรเนี่ยเราก็เลือกทำที่ไหนก็ได้ทำที่เราพอใจทำที่เรารู้สึกไว้ใจแล้วก็เรามั่นใจว่ามันจะออกมาดี
ใช่
ถามนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยตัดสินใจถูกไหม
ถูกค่ะ
ตัดสินใจถูกวันนี้ทำอีกรอบก็ทำที่นี้
ใช่
โอเค
ถ้าจะทำศัลยกรรมต่อๆไปก็จะทำที่นี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับขอบคุณน้องเมย์มากนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ